ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เป็นช่วงเช้าวันที่ 6 เมษายน 2567 ครับ มาทำการเต้าลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งหากถ้ามีเวลานะครับหรือท่านที่สามารถทำได้ ผมคิดว่าน่าจะต้องให้ความสำคัญกับการเต้าลูกทุเรียนนะครับใน สภาวะที่อาจจะมีช่วงอากาศร้อนและเกิดพายุฤดูร้อนทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดอาการ โยกนะครับรวมทั้ง กิ่งที่แขวนลูกทุเรียนอยู่นะครับถ้ามีการโยกคอนลมเยอะนะครับ ลูกเขาโยกคอนไปมา ตามแรงลมโยกเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้หลุดร่วงได้นะครับซึ่งของผม มีลูกที่สวยๆลูกหนึ่งนะครับพูสวยมาก ระยะผลก็เกือบ60 วันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับทำให้ลูกหลุดร่วงลงไปนะครับ งั้นวันนี้เราพอที่จะทำได้นะครับก็เข้ามา โยงทุเรียน ซึ่งน้ำหนักของลูก ก็ราวๆ 1-2 กิโลขึ้นนะครับ ดังนั้น ก็อยากจะมา พูดคุยกันว่าหากเรามีเวลาแล้วครับหรือว่าเราสามารถทำได้ในสวนทุเรียนของเรานะครับตัวผมเองก็เป็นทุเรียนมือใหม่นะครับเพิ่งติดผลเป็น ปีที่2นะครับแต่ต้นทุเรียนอายุ ย่างเข้าปีที่8แล้วนะครับ ถ้าท่านใดติดตามก็จะเห็นว่าอาจจะไม่ได้โตเร็วหรือ มีป่วยบ้างนะครับเจอปัญหาหลายๆอย่างเช่นเดียวกันนะครับแต่มาถึงวันนี้นะครับย่างเข้าปีที่8แล้วก็เก็บความรู้นะครับ มาเรื่อยๆผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็จะได้เป็นบทเรียนให้เราได้เก็บมาทำสวนทุเรียนของเราให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเหมือนกันกับทุเรียนนะครับที่วันนี้ที่คลิป ผมต้องการสื่อความหมายที่หลักๆสำคัญก็คือ การเต้าลูกทุเรียนนะครับมีความจำเป็นในช่วงสภาวะอากาศที่อาจจะเกิด พายุฤดูร้อนฝนตกลมแรงนะครับจะช่วยได้ เพราะว่าของผมหล่นไปแล้วลูกหนึ่งใหญ่กว่าลูกนี้นะครับเป็นลูกที่สมบูรณ์มากพูสวยเลยทีเดียวนะครับ เก็บลูกไปทิ้งไว้พูสี่พูเต็มหมดเลยนะครับ ฉะนั้นก็มาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่อันตรายนะครับหรือเราขึ้นโยงเองได้หรือมีคนช่วยนะครับ ก็น่าจะง่าย แล้วก็เราไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องห่วงว่าฝนตกแล้ว ลมแรงผ่านไปเราจะต้องมาเดินเช็คทุเรียนเหมือนกับครั้งก่อนนะครับ กลัวว่าจะหลุดร่วงกี่ลูกนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นทางเลือกถ้าเราสามารถทำได้ก็เต้าลูกทุเรียนไว้ก่อนที่จะเจอพายุลมแรงนะครับ อย่าลืมโยงกิ่งด้วยนะครับ ของผมกิ่งยังไม่ใหญ่มากก็ โยงเป็นเชือกฟางทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่อายุ 60 วัน ไม่น่าเกิน 65 วันนะครับ ผมใช้เชือกฟางแดงยังมีอีกรุ่นหลังนะครับ ที่ห่างกันประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ผมจะใช้เชือกฟางอีก สีหนึ่ง นะครับ เพื่อแยก อายุ ในการนับผลเก็บเกี่ยวนะครับ รุ่นนี้ก็จะเหลืออีกราวๆ2 เดือนนะครับ รุ่นเชือกฟางสีแดงก็จะพยายามโยงให้หมดนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามช anel ปลูกไม้ครับ มีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ในช่วงวันหยุดและก็เทศกาลสงกรานต์ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ เดินทางไปไหน มีความสุขกับครอบครัวครับ สวัสดีครับ